เวรไม่ระงับด้วยเวร ยักษิณีผู้ฆ่าพระอริยะ ในอดีตกาลอันไกลโพ้น ลูกเศรษฐีสี่คนเป็นสหายสนิทกัน วันหนึ่ง พวกเขาจ้างโสเภณีมาบำเรอตลอดวัน แต่พอตกเย็นกลับปรึกษากันว่า เราควรยึดเอาทรัพย์ที่ให้แก่นาง และฆ่านางเสียเถิด นางได้ยินดังนั้น จึงรู้ว่ากำลังจะถูกฆ่า ก่อนตายนางจองเวรว่า ในชาติหน้าขอให้เราได้เกิดเป็นยักษิณี และฆ่าคนเหล่านี้ให้ตายเหมือนที่พวกมันฆ่าเรา จากชาตินั้น พวกเขาทั้งหมดต่างเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร บางชาติทำบุญ บางชาติทำบาป แต่เวรที่ผูกไว้ยังไม่สิ้น ในกาลสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะ ลูกเศรษฐีทั้งสี่คนได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งเป็น สุปปพุทธกุฏฐิ ชายโรคเรื้อนขอทาน พาหิยะ นักบวชนอกศาสนา ปุกกุสาติ พระราชา และตัมพทาธิกะ เพชฌฆาตเคราแดง ส่วนนางโสเภณีได้เกิดเป็นยักษิณีด้วยแรงอธิษฐานจองเวร แม้ทั้งสี่จะมีชีวิตต่างกัน แต่ต่างก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลในภายหลัง สุปปพุทธกุฏฐิ ชายโรคเรื้อนได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ได้เป็นพระโสดาบัน พาหิยะ ฟังธรรมสั้นๆ จากพระองค์ แล้วบรรลุพระอรหันต์ ปุกกุสาติ สดับพระธรรมในโรงช่างหม้อ แล้วเป็นพระอนาคามี ตัมพทาธิกะ ผู้เคยเป็นเพชฌฆาต ฆ่าโจรนับพัน กลับบรรลุพระโสดาบัน หลังจากใส่บาตรแด่พระสารีบุตรสำเร็จ ด้วยแรงอาฆาต เมื่อนางยักษิณีได้เจอชายสี่คนนี้ จะเข้าสิงแม่โคนมรูปร่างใหญ่โต และขวิดแต่ละท่านจนถึงแก่ชีวิต สุปปพุทธกุฏฐิถูกขวิดขณะกลับจากวัด พาหิยะถูกขวิดหลังบรรลุธรรมไม่นาน ปุกกุสาติขณะจบโอวาทจากพระพุทธเจ้า ตัมพทาธิกะหลังเกษียณจากเพชฌฆาตและบรรลุธรรม แม้นางยักษิณีจะได้ล้างแค้นสำเร็จ แต่กรรมที่ทำไว้คือการฆ่าพระอริยบุคคลถึงสี่ท่าน ซึ่งเป็นกรรมหนักยิ่งนัก แม้แต่พระอรหันต์หนึ่ง พระอนาคามีหนึ่ง และพระโสดาบันอีกสอง พระพุทธองค์ตรัสว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร แต่ระงับได้ด้วยการไม่จองเวรเท่านั้น และนางยักษิณีก็ต้องไปชดใช้กรรมในนรกอเวจี ข้อคิดส่งท้าย จงให้อภัย จงอโหสิกรรม อย่าสร้างเวรต่อ เพราะเวรนั้นจะย้อนทำร้ายเราเอง หากจองเวรไว้ แล้วเวรนั้นนำเราไปทำบาปใหม่ โดยเฉพาะต่อผู้บรรลุธรรม บาปนั้นจะใหญ่หลวงนัก